เอาจักมาตัดเนาะ อืมบ่ไล่สายลุยมาบ่มานี่
มา
โอ้เพราะว่า ลืมเสร็จถามมึงแล้วเราเป็นจังไดทางช่อง YouTube เรา
ยังคิดหนักอยู่
ยังขึ้นนักอยู่บ่
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าชุดก่อนเนาะชุดก่อนนี่คือทั้งเพิ่นก็ขึ้นนักคือกันอีเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย อืม ขุดไว้ให้ทั้งบ่ไร่สายลุยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ไร่สายลุยให้บ่ไร่สายลุยตัดจักจักเพิ่นเมื่อเอาเมื่อเนาะแม่นบ่
ยังอยู่
โอ้
คนลาย
คนลาย ตัวนี้ออกก่อน มันจะขุดสบาย พี่น้องเอ้ย จักแม่นผู้ใดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ <laughs> อยู่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนพี่น้องเนาะ โอ้ยทางสาวแต๋วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ทางบ่จิตเองกับทางทีมงาน มาแต่เฮือนของทาง อ่าบ้านเกิดอาจารย์ลาวพี่น้องเอ้ย ไปส่งสการพ่อตู้เนาะหรือว่าพ่อเฒ่าของอาจารย์ กลับขึ้นมา เลนขึ้นมาเฮือนของทางสาวแต๋วเพิ่นเนาะเอาสบายดี คิดว่าบ่อยู่เฮือน เป็น
อนามัยเลย
เป็นเบิดเนาะ
เลย
งูเงี้ยวก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะมันก็ บ่อยากค่อยมีเด้คำว่ามันเป็นแบบนี้หั้นนะ อ่ามันบ่มันบ่ค่อยอยากมาอยู่เนาะ มันเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ขนาดเฮือนนี่เพิ่นก็ยังใหญ่มาหาใหญ่เนาะ คำว่าตั้งขึ้นนี่บ่บ่ได้มั่งเด้เนาะ
ก็เอาไว้
เอาไว้เนาะ ก็บ่ว่าบ่ได้เนาะแล้วแล้วแต่
เลย
<laughs> แล้วแต่มันสิเป็นไป
ก็บ่อยากมากปานใด
บ่อยากมั่งปานใดเนาะ เพราะมันอยู่ในโซนนี้อยู่แล้วเนาะมันบ่ได้อยู่ในโซนนั่นน่ะ อ่าใกล้กลางอันน่ะเลินเฮือนซะ
เป็นงานหลังแรกของทีมงานก็เลยบ่อยากมากปานใด
อันนี้ได้
เลย
ไว้เป็นอันน่ะที่จะดึกบ่
เลย
<laughs> เออเอาไว้อันน่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เลย
ไว้อันน่ะเฮ็ดอันน่ะเฮือนครัวบ่อนจูพื้นจูไผ
เลย
อ่าเฮือนใหม่เฮือนงามจังบ่ดำพี่น้องเอ้ย ปาโจ อนามัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตัวนี้เฮายังสิออกอยู่บ่สาวแต๋วหรือว่าจังได
เลยเอาไว้
เออ ปาเด้อ แบบเฮาต้องขุดก่อนบ่
เลย คิดก่อน
เออ ขุดแล้วก็ เอาจักมาตัดเนาะ อืมบ่ไล่สายลุยมาบ่มานี่
มา
โอ้เพราะว่า ลืมเสร็จถามมึงแล้วเราเป็นจังไดทางช่อง YouTube เรา
ยังคิดหนักอยู่
ยังขึ้นนักอยู่บ่
แม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าชุดก่อนเนาะชุดก่อนนี่คือทั้งเพิ่นก็ขึ้นนักคือกันพุ่นทั้งไอ้บุญเพิ่นเนาะ <laughs> มาคือกันเนาะทางนั้นก็ได้ พอดีว่าซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียมาให้มีของต้อนอยู่เป็นขนมพี่น้องเอ้ย เอามาต้อนเนาะเอาสิมจกมีอยู่บ่ล่ะ
มีอยู่
เอาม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 าเดี๋ยวสิมจกอยู่สิมชื่อตัวนี้เนี่ย เอาสิมชื่อสิมจกก็ได้เนาะอุ้ยมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม ขุดไว้ให้ทั้งเบาไร่ใส่ลุยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเบาไร่ใส่ลุยให้เบาไร่ใส่ลุยตัดจักจักเพิ่นเมื่อเอาเมื่อเนาะแม่นบ่
ยังอยู่
โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ อุ้ยไปแล้วทางไหน ดุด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 ทานี่โอ้ ทองนี่บ่นี่
แม่น
โอ้ เฉพาะจังหวะนี้ยินเสียงอ่าเดี๋ยวเสียงเพิ่นถอกอันนี้เสียนี่เนาะ
แม่น
เออเด้อพี่น้อง ไอ้เสียงตกทางไหนล่ะ
เป็นไง
พอพอเอามาขุดก่อนสัก ได้จักพูดนะนะ
ได้
<laughs> ได้จักพูดเพราะว่า อ่า มื้ออื่น ก็หาเวียกเฮ็ดเนาะ ทางอ้ายเพิ่นเนาะ ทางอ้ายยาวพี่น้องเอ้ย อ่าต้นได้หมกข้าว โดยอ้ายสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> โอ้เอาข้าวมาใส่อีกนี่
โอ้ พยาบาลเก่ามาให้ผมเช่า
เออ <laughs> เออโอเคใช่เดี๋ยวไปเอาของต้อนเพิ่นก่อนอ่าแป๊บนึงเอาของต้อนมาให้สาวแตวก่อน เออ แป๊บนึงพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะ พอดีว่ามื้อนี้พี่น้องเนาะอ่ามาแต่ เพื่อนของอาจารย์เล่าเนี่ยบ้านอาจารย์เล่านั่นแหละก็พากันขึ้นมาเลย อ่า ไปพี่น้องเอ้ย พุ่นบุกเลยทางไหน บุกแล้วทางนี้เนาะ อืม <laughs> โตเป้าได้นี่เนาะ อืมเก่งแท้ได้บ่ล่ะเอาเสียมขุดเป็นยังเอา ของต้นอ่าซื้อขนม มาต้อนเนาะ เบิ่ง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  อืม กูได้บ่พี่น้องเลยปอตัวฝ่าใส่ตุ่มตุ่มตุ่มได้บ่ มึงต้องเอาเสียมจกตัวนี้ <laughs>
พื้น
ไว้พื้นดังเนาะ กองระยะอยู่พี่น้องเอ้ยมึงในพื้นเพิ่นก็ได้เนาะ เบิ่งดู เราต้องขุดใช้ตัวใดล่ะบัดนี้อืม ขุดโพนให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องต้องขุดมาขุดข้างนี้เนาะ มันเป็นแดนเนาะอันนี้เนาะ
เลย
อ่าเป็นแดนพี่น้องเลย อืม อืม ก่อนพี่น้องให้ออกก่อน อืม อืม อันน่ะถ้าพ่อถ้าแม่ดิ
เอาล้านไป
หึ
เอาล้านไปลิง
เอาลานประเด็นโอ้
เงินสองคน
อืมเฮือนชาวน้ำพวนพุ่นบ่ อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เบิ่งไปน้ำกันเบิ่งบรรยากาศไปน้ำกัน อยู่ที่เฮือนของ สาวแตวเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม พูนให้ เป็นฮักไม้ใหญ่เด้สาวแตวเอ้ย ปลูกหมกพริกเนาะ ปลูกหมกพริกคักเด้น อืม อืม
แข็งบ่
ก็ธรรมดา ธรรมดาอยู่ อืม บ่ได้พาลุยเพิ่นเมื่อแต่หึงเลย อืมอืม มีปวกเลย มันก็มีมีแต่ หังอยู่แถวนี้ป่ะ แม่เต็มนะ อืม เข้ากินยกเนาะ
กินแล้วเขาบ่ยาว เขา
อืม
แกงหน่อไม้ยังอยู่
เก่งน้ำไม้บ่มื้อนี้
เลย
เออ
อยู่เฮือนชมพูน ยังอยู่
อืม เบิ่งเบิ่งสิบุสิบุให้ดูนี่เด้อ อืม พริกพี่น้องเลย เบิ่งเนาะ
ไม่อยากไปกินเขาอยู่เพิ่นเด้อ
เออ
อยากแล้วไปเพิ่นบ่ได้กินข้าว
เนาะพี่น้องเลย เนาะ แม่พากันมา
เขาคนหลายแหละ
คนหลาย <laughs> โอ้ย ให้ยูทูบเบอร์อายเนาะพี่น้อง มันก็ หายากอยู่เด้ โอ้เป็นตัวไม่ไงดิแต่ โอ้ย ขุดไว้ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะมันเป็น มูล มันเป็นตัวนี้เนาะอ่าเป็นเบิ่งๆเอาต่อ เอาต่อตัวนี้ออกก่อนพี่น้องเอ้ย ขุดให้มันเป็ด บ่ได้อะนะ เมื่อยอยู่ได้ล่ะ อ่ะนี่เด็กพี่น้องเอ้ย เอาวะนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาต่อตัวนี้พี่น้องเอ้ยออกเนาะนี่เด้ อ่า เบิ่งซ้ายพี่น้องเอ้ยเคยถนัดซ้ายบ่จินนะ นี่เด้ อืม อ่าตัว ปักใหญ่เนาะ ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยนี่เด้ยังสิเอาตัวนี้ออกเนาะ เพราะมันเป็นแดน เพราะเราต้องได้ เอาออก เดี๋ยวก็ได้พังลักใส่ อืม นี่เด้เนาะ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาออกก่อนพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่า ทางเขาเจ้าเนาะได้เอา จักตัดเลยต่อไปพี่น้องเอ้ย ฮึบ ฮึบ เอาเอาอ่าเป็นมือกล้องให้แน่
เลย
ทางสเตลเนาะ เอาตัวนี้ออกก่อน มันจะพูดสบาย มีใครแน่มาหาเมื่อเช้านี่ หลายคนอยู่ปะ
ก็ บ่หลายปานใด
หลายเป็นไหนปะ
เลย
ไปเพื่อนบ่าวลาวเพื่อนบ่าวลาวเพื่อนเวิดเนาะ
แม่น เลย
สร้างรถเพิ่นมาบ่มานี่ สร้างทางไอ้บุญเพิ่นพามาบ่
บ่
เพิ่นพามาบ่
เลย
เบิ่งดูบาท นี่เนาะ ไว้ดังได้นี่เนาะ
เลย
ได้อยู่ โอ้โห สักดีนี่ เอาตัวนี้ออกก่อนเลยเนาะสักเดียว
เลย
เก็บแกงหน่อไม้ได้กินข้าวนะ เบิ่ง เอาตัวนี้ก่อน ลมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเริ่มหนาวๆเข้ามาแล้วล่ะ ลมหนาว มือ อันน่าบุญเนาะมือบุญเพื่อนของ อันน่า พ่อเฒ่าบ่าวลาว เป็นมือเดียวกันกับอ่ามือย่อเพื่อนเจ้า มือวันจันทร์
โดย โดย
อ่า เป็นมือวันจันทร์พี่น้องเลย จะเป็น ยกเพื่อนนี่เป็นรอบเช้าเนาะ
โดย
อ่ารอบเช้ายกเพื่อน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ง่ายดีจักเดียวนี่ เขียนชื่อมีบ่
หักแล้ว
อะไร
เลย
เออ ใกล้ได้ใกล้ได้ใกล้ได้ ใกล้ได้ใกล้ได้ เดี๋ยวนี้ไปดิ ให้ชาแต่เพิ่นเป็นเป็นมือกล้องให้ วันนี้เฮ็ดเวียกช่วยสาวผลบ่
บ่
อืมบ่เวียกเพิ่นเบิดเด้เนาะมีแต่สร้างเพิ่นเท่านั้นแม่นบ่
เลย
อืม ฮะ ทุกคนบัน
ไปเบิ่งไปเบิ่งสนามฝน
ได้ กะยังตัวนี้เนาะอ่ามีแต่ว่า สิพากันออกเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเด็กๆหน่อย <laughs> เป็นไงจะว่าแข็งบ่ พอได้ปรุงหมากพริกหมากไผ่เนาะอืม อ่าตัว ธรรมดาซะเตียวเอ้ย อืม พอดีสำนี่ มันเป็นห้าแก้วเลยพี่น้องเนาะคอยเฮ็ดทางทีมงานเฮา อ่ามื้อนี้บ่ยึดเอาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าออกประมาณงาสองงานี่ก็ อ่าเติมหนึงอยู่ เอา คือสีประมาณนี้แหละอ่าเดี๋ยว สีเวะเวียนไปหาทั้ง สาวน้ำผลเพิ่นก่อนเด้อสาวเด้อทั้งสาวแตวเด้อ อ่าเมื่อยก็พักผ่อนก่อนก็ได้เนาะ หรือว่าพุ่นใดเดี๋ยวนะมื้ออื่นต่ออีกคันว่า ทางบ่อไร่พาลุยเพิ่นบ่เอาไปก่อน <laughs> โอเคมีแต่ว่าดีใจนำเนาะอ่าทุกสิ่งทุกอย่าง โดยโดยเอา อ่าไปพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ อืม สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ามาเบิ่ง โอ้มีนานพักแล้วสาวแตวนี่ โอ้ปลูกผักอย่างนี้นี่ ฮะ ผักบุ้งบ่ ปลูกผักได้บ่ตัวนี้ อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวล้างมือก่อนเนาะ อืมเดี๋ยวล้างมือก่อนเพราะว่า จับนั่นโอ้ เป็นหนึ่งเด้อ ทำใส่ก่อน อืม ปึ๊บ เป็นหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เอาใส่ เอาลงเป็นที่เหี้ยมห้อยได้ละพี่น้องตัวนี้นะ อ่า แล้วก็มีน้ำมีในแล้วเนาะ อ่าเป็นเรื่อง อ่าปลูกผักปลูกหญ้าเนาะนี่เด้พี่น้องเอ้ย ฮะเป็นบ่อน ปลูกผักนี่ก็ถือว่าคักเล็กนี่เนาะอืม ฮะ คือสีเนี่ยนี่แหละในเรื่องเพื่อนของชาวเตียวเพิ่นใกล้ๆกันเนาะ อืม ใกล้ๆกันพี่น้องเลย
มาเข่าแรงแน่เนาะ
อ่า
แล้วปลูกแล้วนี่
แล้วแล้วเหรอพ่อ
เออแล้วอยู่มันบ่หลาย
โดยโดย
มีงานแบบนี้ก็ต้นๆจังมาเทื่อนึงดอกงานกันเดี๋ยวนี้ก็มันว่ามันหลาย ก็หลายอยู่เห็นว่าเบิ่งว่าเวียกมันสิ ไว้ซำใดนะ
โอ้
เบิ่งก่อน
สร้างเพิ่นก็สบายดีเด้อสร้างเด้อ
เจ้า
บ่าวเวียดพร้อมเนาะสบายดีสบายดี
เบิ่งเพิ่น เฮ็ด ห้องน้ำสาวคนเนาะ จุดจ้านดีเนาะ
จักสามคนบ่
สามคนตู้แล้วเนี่ยนี่อายุเขาเจ็ดสิบแล้ว บ่เจ็บหลังเจ็บเอวดีแล้วว่ะ เราได้ยาดี
อย่าลีอย่างแน่นี่เนาะ ก็เลยยังปวดงอนอยู่ดินี่จะเป็นหยังอยู่นี่
ตามตู้แล้วยเรามียาดีอยู่จัก
นอนดึกก็มีชวนบ่
สิมีอยู่แล้วเนาะ
มีแต่เครียดก็กินไปกินน้ำมะพร้าว
ที่น้ำมะพร้าว
มือละหน่อย
เออ
ข้าวก็แซงหนึ่งสิบหมากบ่
เขาขึ้นเองเอาลงเองเขาก็เชื่อมเงี้ยยันลูกเห็น
โอ้
มะพร้าวตัวเองใครในได้น่ะ เนาะ
ข้าวมันดก
เขาตัวเอง
อืม
เรากินมือละหน่อย
น้ำมะพร้าวมือละหน่วยบ่
น้ำข้าวมือหน่วยบ่เจ็บหลังเจ็บเอว
บ่
เออ
ลงมา เด้งหนึ่งมีสิบหน่วยเหรอวะ
อืม
แต่บ่ฮอดสิบก็กินได้แล้ววะ
บ่สิบกินได้อยู่ที่ตู้ บ่สิบหมากมันก็ดีอยู่ที่
เอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยันว่าจำกัดที่นะต้องให้ได้สิบหมากที่นะ
ก็ขึ้นเนาะมื้ออื่นนี่แล้วแหละมื้ออื่นนี่เนาะ
ว่าตามแผนว่าจังให้แล้ว
เออ
แต่มันข้างแต่โบกคันว่ามันข้างนะ
มีแต่โบกกับเทพื้นบ่
แม่น
อ่า จวดจาดจวดจาดได้ดีพี่น้องเอ้ย
อุปกรณ์เพิ่นก็บ่ได้ลั่งรอหยังเด้เฮาก็มีแต่เฮ็ดไปเรื่อย
เรื่องอุปกรณ์นี่มีมีเบิดแล้ว
ๆครบแม่น
ครบเบิดแล้ว
บ้านนี้ยังว่าทางแหกกับทราย
อ่า
ไปเรื่อย
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ไว เนาะบ่ไว เพื่อนของเพิ่นนี่ก็ตั้งขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ เอากิ่งถม อ่าเป็นที่หิมห้อยของทางอันน่ะ สาวฝนเพิ่นเป็นสาวฝนก็ได้ เนาะ อืม อืม ห้องน้ำสาวฝนพี่น้องเลย กำลังเนาะ กำลังเลย อ่า กำลังก่อขึ้นโอ้คักปัญญังพี่น้องเลย งามเนาะงามงาม เห็นงามพูดแล้วสร้างนี่เนาะ <laughs> เออ ถือว่าคักดีพี่น้องเลย อืม เป็นห้องน้ำห้องหนึ่งเนาะ เออคอนเพิ่นก็เฮ็ดคักก็ดีคอนนี่เนาะออกมาแล้วก็เฮ็ดใส่เป็นลม คักก็ดี อืม เอา นี่จะเป็นเฮือนของสาวพลเพิ่น อ่าเด้อ <laughs> น้องน้ำฝนที่เขียนหนังสือใส่ อ่า ใส่เทนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเทบน น้ำบนใน อืม พุ่นทั้งสาวพลเพิ่น เอ้ยขังไว้คักปัญญังอันนี้เนาะ <laughs> โดยเอาน้องฝนเด้อน้องน้ำฝนสบายดีอืม ตัวจ้าได้ดีเนาะเฮือนชานดันเป็นนี่เนาะ อ่าห้องน้ำก็ใกล้สิได้ใช้งานได้ต่อไปนี่เนาะ
โดย
อืมเฮ็ดกินหยังก็ผมกินเฮ็ดหยัง
ล้างถ้วย
ล้างถ้วยอืมมื้อนี้มีแต่สร้างทางอนาห้องน้ำบ่
โดย
อืมสร้างเฮือนเฮานี่ยังเป็นจังได
เพราะว่า ต้องรอเบิ่งสร้างทางห้องน้ำเพราะว่าเพิ่นยังเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้สิเอาสร้างสร้างเพิ่นเองแม่นบ่ โอ้เพิ่นเหมารวมเลยเนาะ
ก็บ่ได้มารวมเลยแบบยังบ่ทันรู้ว่า อันผู้ใหญ่เพิ่นสิเอาสร้างทางใด
อืม
เพิ่นยังบ่ทันได้แจ้ง
อันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
อืมแม่นแม่นแม่น อ่ามีแต่ว่ารอเบิ่งรอชมไปเนาะน้องเนาะ
โดย
อืมถือว่าห้องน้ำเพิ่นก็มื้ออื่นเพิ่นให้แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ในการก่อ จงไว้แต่เทกับโบกนี่ก็ถือว่าโอเคนะว่าซั่นหั้นนะ
โดย
อ้าวมีแต่ว่าดีใจนำเนาะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า ฮ่าโตสาวน้ำฝนเพิ่นเนาะอ่าตั้งย่อขึ้นแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าต่อไปก็จะเป็นในเรื่องอ่ามื้อวันจันทร์เป็นของทั้ง สาวแต๋วพี่น้องเนาะสาวแต๋ว ทั้งน้องอ่าท้องใสเฮ็ดหยังกันนะ เฮ็ดเตียงนั่งบ่อ่าสบายดีสบายดี
เตียง
เฮ็ดเตียงนั่ง
โดย
พออันน่ะมีผู้รักผู้ใหญ่ทีมงานมานั่ง
โดย
เนาะอ่าคักอยู่ได้ล่ะ <laughs> หาในเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน สร้างก็ไว้สร้างก็ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดตัวน่ะ
มันหักข้างนี้นี่ก็หักเพื่อแต่สองข้างทำไมเป็นไม้
เออ เออ เอาไม้เนาะ
โดย
อืมหาเอาไม้มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเอาดีได้ละเนาะ อ่าใครกลัวซื้อเอาได้เนาะ
โดย
นี่เหมือนเจ้าของจักเฮ็ดเองบ่นี่ ตัวนี้น่ะ
แม่นแต่อยู่ได้กับบทเขาเฮ็ดเองเด้
อืม เออพอดีเสริมเพิ่นบัดนี้เนาะ
เสริม
อ่าโอเคโอเคไม่แต่ว่าดีใจน้ำเด้อน้องเด้อเนาะอ่าตอนนี้ก็ทาง อ่าสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยกำลัง อ่าเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็ได้เนาะผู้บอลสัญญาณเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ <laughs> บอลไว้สัญญาณ เออเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะทางมันจิตเองก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะอ่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุกูจูคนพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะอ่าทางบ้านเนาะของทางสาวฝนแน่อ่าแล้วก็ในเรื่อง อาณาเฮือนของทางสาวแต๋วเพิ่นเนาะอ่า ตอนนี้ก็ฟังไปพี่น้องเอ้ยอืมสิเป็นจังไดเนาะ อืม <sighs> ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เด้อเนาะอ่าทางบัญชีเองก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนขอให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย